อ๋อสวัสดีครับผม คลิปนี้เดี๋ยวมาทำ Palladium กันต่อตอนจบนะ ให้ดู คลิปนี้วิชาล้วนๆเลยนะ เอาไปใช้กันเลย ไม่มีใครค่อยบอกหรอก คีย์สำคัญมันนี่ ตัวนี้เป็นน้ำยา ลงก่อน <coughs> ลงก่อน แล้วลงสีแล้วจะบอกว่าเทคนิค นี่ได้เบอร์ศูนย์นะ ได้เบอร์ศูนย์เป็นด้ายที่เย็บยากมากเลย เย็บยากมากก็เคยได้ในรถนี่ ซึ่งมันเล็กมากๆ ซึ่งมันปราบเซียน ซึ่งงานพวกนี้ไว้เก็บงานละเอียด เช่นงานกระโปรงกระเป๋าเปลี่ยนทรงเปลี่ยนซิปแล้วเราเก็บรายละเอียด การตะปาทำสีคือเราเก็บ ได้ตัวเนี้ย เย็บแล้วก็ฝังฝังแล้วเก็บเคลือบ ซึ่งมันจะมองไม่เห็น นี่นี่ไม่มี ไม่มี อ่า ใครก็บอกกันหรอก ไม่มีใครก็บอกกัน แต่บางมันบอกหมดแล้ว ไม่ได้ห่วงกักวิชากันเลย ใครติดตามบางอ่ะ ไม่รู้ได้ได้ได้ไม่ได้แต่ผมว่าไม่ผิดหวังอ่ะ สีน้ำยาก็มีเยอะแยะ สีก็มีหลายยี่ห้อหลายเบอร์จะเอาสีต่างประเทศ สีบ้านเราก็มี แต่บ้านเราก็ได้ เห็นไหม พอเราพอเรา เย็บเสร็จหมดแล้ว เราก็เก็บ แต่การทำสีก็เราต้องทำให้หมดเลยนะ ไม่ใช่ว่าทำทำครั้งเดียว ไม่ใช่ทำแค่แค่ที่เราเย็บ เราต้องทำให้มัน balance กันหมดอะถ้าคนเรียนศิลปะมันจะรู้ การกระจายสี มันจะดูละเอียดเนียน และลงสักสองสามรอบจน ไม่สามารถเห็นเส้นได้เลยอะนะวะ นี่คือเทคนิค เพราะรองเท้า Palladium มันก็ราคาก็โอเคอยู่ นะ แล้วเราเย็บ เราเย็บ ซึ่งปัญหาของรองเท้าที่มันแตกข้างๆเนี่ยปัญหาตัวเนี้ยติดกาว ยังไงก็ ไม่อยู่ ถ้าทั่วไปเขาก็ติด แต่จริงๆก็คือถ้าเอาใช้งานจริงๆอ่ะ มันอยู่แหละประมาณ สองสาม เดือน แต่ถ้าเราทำสไตล์เนี้ยแบบบางเนี่ย แล้วใช้ตัวนี้ช่วย น้ำยาพวกนี้ช่วย แล้วมันจะเกาะ แล้วมันก็กันน้ำด้วย แล้วมันก็ไม่เห็นลายเย็บ แล้วซึ่งว่า มันจะหลุดไม่มีปัญญา ไม่ไม่ไม่มีทางเลย เพราะมันเย็บ เพราะจากโรงงานเขาไม่ได้เย็บเขาติดกาว เราเดินปั๊บปั๊บหลุดใช่ปะ มันก็ขอให้ทุกคนติดตาม ติดตามบางไม่เสียไม่เสียหายและก็ไม่ผิดหวังด้วย เพราะว่าการทำรองเท้าของบางเนี่ย หรืออาชีพที่บางทำเนี่ย บางทำและบางจะคิดค้นหาวิธี แก้อยู่ตลอด เพื่อให้มันได้งานออกมาที่ที่ดีที่สุด และก็ แก้ปัญหาให้คนได้มากที่สุด เพราะเราทำรองเท้าเรารัก จริงๆแล้วคนติดตามบางอะมันยังมีอีกหลายเคสและในช่องของบางเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่า คอนเทนต์จะตัน เพราะบางมีอีกหลายเคสที่จะทำ ที่บางถนัดนะเอาที่ถนัดจริงๆนะไม่ได้ว่าเป็น อ่า เขา <coughs> เรียกอะไรนะ มั่วคือเราไม่มั่วเราวิเคราะห์แล้วเราทำเราทำมาหมดแล้ว เราวิเคราะห์แล้วเราทำมาหมดแล้ว แล้วช่องบางไม่ได้ว่าสอนแต่จะซ่อมสอนยันตัด จริงๆบางอ่ะชำนาญอาชีพจริงๆนะมันก็เอาที่ถนัดแล้วก็บอกเสมอแหละ ก็คือการบางทำวงการบันเทิงมาก่อน แล้วก็เป็น <coughs> อ่า เขาเรียกว่า ตั้งแต่โปรดิวตั้งแต่ นู่นนี่นั่นมา ทุกอย่าง ผู้ช่วยผู้กำกับ ดังๆผู้กำกับดังๆในเมืองไทยผมก็ ไม่ได้ขายตัวเองนะก็กระทบไหลมาและได้วิชาความรู้มาเยอะนั่นใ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 นวงการ แต่อาชีพที่บางรักคืออาชีพรองเท้ามันไม่วุ่นวายใครและเป็นอาชีพที่บางรักมาก และบางชอบ และบางก็เลยตกผลึกที่จะ สอนให้กับคนทั่วๆไป รองเท้าอ่ะ เราอย่ามองว่ามันแค่เรื่องง่ายๆอย่ามองว่าแค่ทำทำซ่อมๆแล้วบางทีอ่ะ แต่เดี๋ยวนี้มันดีอย่างคือคนทุกคนสามารถเข้าไปดูผมเห็นก็มีคนก็ทำกันเยอะนะการสอนซ่อมรองเท้าอะไรเนี่ยแต่เราก็ต้องหาคนที่แบบ เราต้องหาคนที่รู้จริงและคนที่ใช้งานจริง แล้วก็ สามารถ ต่ออาชีพเราได้ไปอีกยาวนาน ว่าอาชีพรองเท้ามันไม่ใช่อาชีพที่ อ่า ง่ายๆนะมันดูง่ายแต่มันไม่ง่ายนะมันมีรายละเอียดและประสบการณ์ชั่วโมงการบินเยอะผมเลยบอกว่าทำไมว่าผมอยากจะให้คนแล้วผมก็อยากจะบอกเขาว่า เราต้องทำแล้วเราต้องทำแบบมืออาชีพทำแล้วแบบ อ่า ไม่ให้ใครมาว่าเราได้ เราต้อง ทำด้วยใจรัก แล้วก็คิดว่ารองเท้าคู่นั้นเป็นรองเท้าของเรา ในกรณีที่ต้องดูเคสด้วยนะแต่ว่าถ้าพูดแล้วมันก็กว้างๆมันเยอะ เรา ต้องดูเคสด้วย ว่ามันเป็นเคสไหน เนี่ยการทำสีไม่ว่าสไตล์เดียวกันแหละไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรือรองเท้า แล้วรองเท้ามันก็จะ พรีเมียมขึ้นแล้วก็ ไม่เห็นรอยเย็บ ว่ารอยเย็บเราเก็บมันไง เราเก็บมันเราเก็บไอ้ถ้าขอบไอ้พวกน้ำยาพวกเนี้ยไอ้ยาไอ้ไอ้ซีนพวกเนี้ยมันก็มีหลายเกรดนะ แล้วเดี๋ยวเราต้องมาลงกระดาษทรายอีกทีนะ